เดี๋ยวพร้อมกันครับพร้อมกัน
เอานะ
เดี๋ยวพร้อมกันพร้อมกัน
จิ้มกันไว้นั่งลงไปนั่งลงไป นี่ เราดูน้องนะ ดูพี่อยากรู้ไงว่าน้องกินไว้เปล่าคำเดียวอ่ะ เพราะพี่กินไปแล้วไง
เลยคำเดียว10 ไม้
ค่อยๆก้าวเข้าไป จะยอมอย่าแพ้พี่ไม่ได้นะพี่เจ้าพี่คนที่อื่นนะ
1 2 3
อ้าวไม่หลุด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วนี่10 ไม้จริงนี่นะ
10 ไม้จัดไปน้องอย่าให้เสียหน้า คนสั่งค่า
แตงกวา กะหล่ำปี ทำให้พิเศษเลย นี่
มาอยู่กันที่อะไรถนนคนเดินสังขละบุรีนะ ผมจะพาเพื่อนๆมาชิม อันนี้เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้อะเดี๋ยวผมให้ดู มันเป็น อะไรว่าอาหาร พื้นบ้านของสังขละบุรีอย่างนะ เนี่ยเขาขายไงครับไม้ละบาทเดียวนะ ก็จะเป็นพวก หัวหมู แล้วก็มีตับมีปอดนะครับ มีไส้นะครับ มีขั้วปอดนะเนี่ยแบบนี้เลยเนี่ยอย่างเงี้ยไม้ละบาทเดียวนะไม้ละบาทเดียว เดี๋ยวผมจะมาชิมกันนะก็จะมีน้ำจิ้มให้ทั้งหมด2ตัวนี่เป็นน้ำจิ้มแบบนี้เป็นน้ำจิ้ม ผมไม่รู้น้ำจิ้มอะไรอ่ะเป็นสีแดงเป็นสีส้มครับเป็นสีส้มเป็นสีแดงนะครับแล้วก็ มีซีฟู้ดด้วยมั้ง ขอดมเนี่ยซีฟู้ดนะครับแล้วก็นี้ เดี๋ยวเราช่วยถ่ายให้หน่อยนะเพราะว่าวันนี้เรามากับPP Food Story นะ Channel นะครับวันนี้เรามาเดินเที่ยวสังขละบุรีกันนะครับ อันนี้เมื่อกี้พี่ป่วนชิมหรือยัง ชิมแล้วใช่ไหมพี่ป่วนอันเนี้ยมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
มันมีทั้งปอดมีทั้งตับมีทั้งหัวหมูมีทั้งหูหมูนะครับเลือกเอาได้ตามใจเลยครับในนี้
เดี๋ยวก่อนนะ หมายถึงว่ามีทั้งหัวหมู
หัวหมูปอดตับนะเครื่องในทุกสิ่งทุกอย่างก็คือเลือกได้ในนี้เลย
อ๋อคือเราเลือกได้เลยแล้วเราก็มาจิ้มน้ำจิ้มใช่ไหม
น้ำจิ้มผมจะมีน้ำจิ้มเป็นสูตรพม่า
อันนี้คือน้ำจิ้มสูตรพม่าเหรอพี่
สูตรพม่า อันนี้คือเป็นสูตรพม่าทั้งสองอย่างเลยนี่ก็เรียกว่าคล้ายๆกับ อธิบายไม่ถูกเหมือนกันแต่ก็คือเป็นสไตล์พม่าเลย
เดี๋ยวผมชิมก่อนนะว่ามันเป็นรสชาติยังไงเพราะว่าผมก็อันนี้เป็นการกินครั้งแรกของผมเหมือนกันนะครับเพราะว่าผมก็ไม่เคยกินเลยอันนี้ผมไม่เคยกินเลยบอกตามตรงว่าไม่เคยกินทั้งที่เราเป็นคน จังหวัดกาญก็แท้ๆนะ
ที่สำคัญ อันดับแรกนะครับวิธีการกินถ้วยเนี่ยนะครับก็คือตักน้ำซุปก่อนเลย
เอาน้ำซุป
ถ้าพีนี่ตักใส่ถ้วยครับ
อ๋อถ้าพี่เนี่ยตักใส่ถ้วยนะเดี๋ยวให้พี่ ปั่นป่วนพี่ป่วนนะพี่ป่วนคลิป พี่ป่วนพีพีฟรีตอรี่พีพีตอรี่ตักน้ำขึ้นมาแบบนี้
ตักไปเลยครับ
น้ำนี่จะต้มไว้ใช่ไหม
น้ำนี่ก็ต้มไว้เลยครับแล้วก็ เวลากินไปแล้วก็ซดน้ำซุปไป
อืม
โอเคนะ
ประมาณนี้นะได้ไหม
ประมาณนี้ได้เลยครับเนี่ยถ้ากินหมดนะฮะ
อ๋อถ้ากินหมดนะอ๋อ
นี่เลย
ก็คือเอาน้ำซุปมาอย่างนี้แล้วก็ เอาตัวนั้นมาจิ้มน้ำจิ้มนี้เหรอครับ
เลือกจิ้มได้เลยครับ
อ๋อเดี๋ยวผมลองก่อนอันนี้ ไม้ละบาทหนึ่งอันนี้ผมเจอไม้หลุดอยู่นี้นะผมไม่ได้ดึงเขาออกนะ นี่คืออะไรเดี๋ยวก่อนนะอันนี้โฟมอ่ะ อันนี้มันเป็นอะไรเงี้ย อันนี้เป็นอะไร
อันนี้น่าจะเป็นปอดนะครับ
ปอดเหรอเดี๋ยวลองชิมปอดก่อนนะ ชิมปอดก่อนนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตติดไมค์ก่อนครับเดี๋ยวมันเสียงไม่ชัดนะไม่รู้ว่าเสียงชัดหรือเปล่าเดี๋ยวขอดูติดไมค์ก่อนนะฮะอันนี้นะครับอ๋อก็ น้ำจิ้มซีฟู้ดไหนลองน้ำจิ้มซีฟู้ดก่อนเลยนะครับ
ซีฟู้ดพม่านะครับ
มันมีความเปรี้ยวนำนะครับแต่ว่า ผมไม่ทราบว่ากลิ่นอ่ะมันมีกลิ่นอะไรของน้ำจิ้มอ่ะ มันมีกลิ่นที่ไม่เหมือนซีฟู้ดบ้านเราไม่เหมือนซีฟู้ดของไทยเรา อันนี้เดี๋ยวเป็นอันนี้เป็นน่าจะเป็น หัวหมู
หัวหมูนะ
นี่เป็นหัวหมูใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวลองจิ้มตัวนี้ก่อน นี่ก็คือจิ้มแบบนี้นะ
อันนี้พม่าแท้เลยนะครับ
นี่คือน้ำจิ้มพม่าแท้เลย
พม่าแท้เลย
เดี๋ยวเรามาชิมอันนี้ ไม้ละ1 บาทนะคะ
มันเป็น จะบอกว่ามัน เป็นซอสเหรอ
เป็นซอสพม่า อันนี้ต้องดมดูก่อนครับ
เดี๋ยวขอดม มันก็เหมือนคล้ายกับพะโล้ไหม
คล้ายๆน้ำต้มหมู
ต้มหัวหมูพะโล้
อธิบายไม่ถูกอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวผมขอชิมก่อน หวานหวานเค็มๆหวานเค็มๆ
หวานๆเค็มๆนะ แล้วจะมีกลิ่นต้มหมู
แล้ว ก็พูดง่ายเหมือนกับน้ำต้มหัวหมูพะโล้อะไรประมาณนี้แต่ว่าของเขาจะใสๆ หวานหวานเค็มๆนะ เมื่อกี้เรากินอะไรแล้วกินหัวหมูแล้วกินปอดแล้วแต่กินตับนี่ใช่น่าจะเป็นตับปะหรือหัวใจหรือว่าอะไร
อันนี้ก็น่าจะเป็นปอดเหมือนเดิมแล้วก็จะมีไส้นะครับตรงนี้
ปอดนะ อ๋อแต่คนนี้คือคั่วปอด
คั่วปอด
คั่วปอด ขอจิ้มน้ำจิ้มนี่ทีน้ำจิ้มนี่สงสัยมากเลยมันกินยังไงบอกไม่ถูกครับ กลิ่นมัน
คนไทยกินเยอะกว่าพม่านะครับ
หรอ มันก็เป็นอะไรที่ แปลกเดี๋ยวผมไปดูอันนี้ก่อนนี่คืออะไรก็ไม่รู้เนี่ย จะกินให้รอบวงเลย
อันนี้น่าจะเป็นเนื้อหมูอะ
ครับเราจะกิน
เป็นเนื้อเหมือนคล้ายๆกับคล้ายๆกับหมูแดง
อันนี้บาทเดียว
อันนี้บาทเดียวบาทเดียวทั้งหมดครับ
บาทเดียว บาทเดียวทั้งหมดเลย เราลองชิม
แค่ นี่ยำหัวหมู50 บาท อยากให้ลองชิม
เดี๋ยวชิมนี่
กินไปแล้ว
นี่ผมเดี๋ยวผมนี่ขอ present ก่อน
อ๋อนี่เลย
อันนี้คือยำหัวหมู อันนี้จานละ50 บาท
ยำหัวหมู
รสชาติแปลกแต่อร่อย
หรอ
ก็คือเขาจะใส่ตัวนี้ไปด้วย
อันนี้อะไรเรียกน้ำจิ้มอะไรเขาเรียกน้ำจิ้มอะไร
ส้มค่ะนี่ส้มมะเขือเทศของพม่า
ส้มอะไรนะ
ส้มมะเขือเทศ
ซอสมะเขือเทศ
ซอสมะเขือเทศของพม่าอ๋อ
แล้วก็ใส่ตัวนี้ด้วย
หมายถึง
ในชามเนี้ยก็จะมีไอ้ของพวกนี้ แล้วก็ปรุงรสด้วยตรงนี้
อ๋อปรุงด้วยซอส
ทีนี้ก็คือเหมือนกับ เขายำมาให้ ตักเป็นคำๆเบิ่มเบิ่มต้องแบบคำใหญ่ๆจัดไปเลยครับเป็นเอก Channel
อันนี้คืออะไร
ชิมก่อน
อ๋อแล้วพี่เอกชิมกันยังอ่ะ
ชิม
พี่เอกชิมแล้วเหรอพี่ เอกชิมแล้วเหรอ พี่เอกชิมแล้วเหรอ พี่เอกชิมยังชิมแล้วเหรอ เดี๋ยวขออนุญาตชิมก่อน
นู้นนะครับก็เป็นเอก Channel แล้วก็ ชีเน่ชาแนลนะครับก็
เป็นเอกอยู่นี่
อ๋อ
เอกอยู่นี่
เอกปักหลัก
คนละเป็นแล้ว
นี่นะครับอันนี้ภาษาพม่าเรียกว่าอะไร
อันนี้คือใช้อะไร
เรียกว่ากองตุ
ใช้ตะเกียบ อ๋อใช้ตะเกียบใช่ไหมไอไม้จิ้มนี้ไม่ได้ ผิดประเพณีเหรอครับอ๋อ อันนี้เขาบอกว่าใช้ไม้จิ้มไม่อร่อย ใช้ตะเกียบอร่อยกว่านะจะขอชิมกัน
เดี๋ยวเปลี่ยน ไม่สะใจ
อะไรพี่ไม่เอา เอาประเพณีของก่อน
เอาไปเพณีก่อน
โอ้ ใช้กินคำใหญ่ยังไม่เคยกินเลยแต่ไม่เคยกินเลยครั้งแรกในชีวิตพี่จะให้ผมกินทั้งคำใหญ่เลยเอาแค่นี้ก่อนพี่
ลองดู
มันเหมือนอะไรวะ มันจะมีกลิ่นเหมือน หม่าล่าก็เหมือน ซอสหม่าล่าก็เหมือน แล้วมันมีกลิ่นของหอมเจียว มีไหม
มีหอมเจียวโรยหน้า
มีหอมเจียวด้วยใช่ไหมมันต้องได้กลิ่นหอมเจียวนะ
หอมเจียวโรยข้างหน้าแล้วก็มีใบมะกรูด
ใบมะกรูดซอย แต่เนี่ยพวกนี้คือหัวหมู
มีกระหล่ำซอย
คือหัวหมูนั่นแหละ แล้วก็ไปยำกัน
ก็คือว่าของในเนี้ยเอามาใส่ในนี้ แล้วก็เอาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มาใส่ในนี้แล้วก็มายำแต่ที่สำคัญ
50 บาท
จะมีถั่วป่น
ถ้าพูดถึงว่า50 บาทเนี่ยเยอะกว่ากินไม้ละบาทป่ะ เนี่ยเยอะกว่านะ เยอะกว่านะเนี่ยทุกคนเพื่อนๆจานละ50 บาทผมว่าเยอะกว่าไม้ละบาทที่เรากิน50 บาทจะนับว่า50 ชิ้นอ่ะมันน่าจะเยอะกว่า50 ชิ้นแน่นอนนะครับเดี๋ยวขอชิมอีกชิ้นแล้วกันนะครับ ขอบคุณนะครับที่ พี่ Peneak_Channel ครับได้เอามาให้ชิมนะครับ เรากำลังกินตัวนี้อยู่พี่บอกว่าตัวนี้เด็ด นะครับลองชิมตรงนี้ก่อน อ๋อ ก่อนนั้นจะเอาแตงด้วยอ่ะนี่ อ๋อ แปลกๆดีโอเคเดี๋ยวขอ
ยังไม่สุดยังไม่สุด
ทำไมพี่
ตักช้อนกินเลยครับอันนี้สุดกว่ารับรองว่าอร่อยมากอร่อยมาก
โอ้โห กินเป็นคำๆเหรอ
ลองดูครับ ลองดูมาเป็นเอก
เอาช้อนเดี๋ยว
Channel แล้ว
ขออนุญาตช้อนผมนะครับ
รีวิวสายอาหารต้องกินได้ทุกอย่าง <laughs> นะ
นี่เป็นหมูนะเป็นเนื้อไม่เอานะบอกเลย
เป็นหมูทั้งหมดเลยฮะ
มันหมูนะ
นี่เลย
เป็นคำๆใหญ่อย่างนี้เลยเหรอ
น่าจัดเลยครับจัดเลย
โอเคครับขออนุญาตเอาไปคืนก่อนนะอย่าเดี๋ยวผมกินไม่หมดนะขอ เดี๋ยวฝากวางไว้ก่อนนะ เขาอยากให้ผมลองก็ขอลองสักคำนะ บอกเต็มปากเต็มคำ มัน เราไม่ถูก มันถึงเครื่องถึงเครื่อง
น้ำตาไหลเลย
ไอ้บักกะโอนะโฮบักกะโอนะ
<laughs> บีบีฟู้ดทำเป็นเอกซะแล้ว
เผ็ดนี่หว่า มีรสชาติที่เผ็ดมาก เผ็ดเลย โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันต่อผมมาชิมนี้ต่อนะ
นะตรงนี้ไม่ไหวเลยใช่ไหม
เอาพอครับไม่เอาครับ
ไม่เอา
เผ็ด
สู้ไม่ไหวใช่ไหม
มาชิมนี้ต่อนะเมื่อกี้นี้เรากินไป3-4 ไม้ละ ถึงไหนแล้วเมื่อกี้ถึงไหนละ
ก็เหลือตัวนี้กินยังใช่ไหมเนี่ยไอตัว อะไร
อันนี้เหรอ อันนี้เหมือนอันนี้กิน
อันนี้คล้ายๆหมูแดงครับ
ให้หมูแดงเดี๋ยวลองวันนี้ ให้หมูแดง โอเคอะ ถ้าผมถามผมชอบน้ำจิ้มสไตล์ไหนผมชอบน้ำจิ้มสไตล์นี้นะ ซีฟู้ดแต่ว่าซีฟู้ดของเขาแบบมันมีกลิ่นแปลกๆอ่ะ มันกลิ่นไม่เหมือนซีฟู้ดเราอ่ะ ไม่เหมือนซีฟู้ดไทยนะ เดี๋ยวอันนี้มาแล้วอันนี้รู้สึกจะเป็นเหมือน นี่อะไรหูวะ
อันนี้หูหมู
หูหมูนะนี่เป็นหูหมูนะครับ เดี๋ยวจิ้มอย่างละสองไปเลย นี่จิ้มอย่างละสองไปเลย หมั่นเคี้ยว กินทีละอันหมั่นเคี้ยวนี่
2 บาทเลยคำนี้
2 บาท พี่อยากดูคำละ10 บาทไหม
อ่ะจัดไปเลยวันนี้เป็นเอก Channel จัดเลยนะครับ ร้านนี้นะครับวันนี้นะ
ไม้ละบาท
ไม้ละบาทไม่มีแล้วนะครับ
ผมกินคำละ10 บาทให้ดู
กิน10 บาทเลยนะนี่
นี่2
ค่ะลองชิมได้นะคะ
4 6 8นะนี่8แล้วนะ8อะไรอีกอะ เอาหัวหมูเอาหัวหมูชอบหัวหมู10อ่ะ เคยเห็นไหมคำละ10 บาท คำละบาทมันเด็กๆไปนี่คำละ10 บาทเดี๋ยวผมกินให้ดู นี่จิ้มซีฟู้ดเลย
จิ้มสองอย่างพอมาเลยครับ
เอาสองอย่างเลยเหรอ
เอาสองอย่างเลย
อ่ะจัดไปจัดไป
อ่า
นี่สองอย่างเลย อ๋อ
มาถึงพม่าแล้วนะครับต้อง
ยังไม่ถึง
อ๋อยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงเราอยู่แค่ชายแดน
คืนนี้ถึงพม่าไหม
ไม่ถึง
ไม่ถึงนะ
นี่ คำละ10 บาท ดู ไง คำละบาทมันธรรมดาไป คำละ10 บาทดีกว่า
<laughs> ทั้งหมดกี่ไม้ครับ
ไม่รู้แต่ไม่รู้เมื่อกี้คำละ10 บาท สดน้ำมันร้อนก็โล่งคอดีนะครับ พอเรากินไป 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 17 17
เอาอีกสามไม้
7 13ไม้ครบให้ครบ20แล้วกันเราชิมหน่อยแล้วพอ
เอาคำเดียวเลยคำเดียวเลย
คำเดียว3ไม้เลยนะ
คำเดียวสามไม้เลย
คำเดียว3ไม้เลย อันนี้เพียวๆ อันนี้เพียวๆมั่งอันนี้สงสัยอยู่เขาบอกว่าเป็นซอสมะเขือเทศของพม่า รสชาติก็ยังแปลกๆอยู่
ขอบคุณ น้องสองคนสวยๆบอกแต่ถ้าเป็นผักชีฝรั่ง
20 บาท
เรื่องรายการมาสักทีเลยเนาะ
วันนี้ไม่อยากขอชิมแค่20 บาทพอเพราะว่า วันนี้เดินทั้งตลาดละ โดนไปหลายร้านละจุกละนะครับ ชิมให้รู้ว่ามันเป็นยังไงแค่นั้นเองนะครับเพราะเกิดมาไม่เคยกินพูดง่ายถามว่าเคยกินหัวหมูไหมเคยกินเคยกินลิ้นเคยกินอะไรไหมเคยกิน
แล้วรสชาตินี้เราก็ไม่เคยเจอ
แต่เราไม่เคยเจอไอเขาเรียกว่านี่เขาเรียกว่าอะไรนะ
หมูจุ่มพม่า
หมูจุ่มพม่า แต่ก็คือใช้หัวหมูใช้พวกอะไรเขาเรียกอะไรเครื่องในหมู
เครื่องในปอดตับ
ก็คือของหมูนี่แหละ
หัวใจ
เดี๋ยวขอแต่ว่า มันจะฟิน มันจะฟินตรงที่ว่าเราได้มา นั่งจิ้มตรงนี้แล้วก็ได้ชิมร้อนๆได้ซดน้ำมันร้อนได้บรรยากาศเอาง่าย มันโล่งคอ
มาจากเมืองกาญเพื่อมาสังขบุรีหลายร้อยกิโลเพื่อสิ่งนี้
จะบอกว่าก็จริงๆอะผมก็อยากมารีวิวอันนี้แหละ เอาตามตรงเลย มาสังขบุรีอะ เราอยากรีวิวอันนี้เพราะว่าหนึ่งอะ เราเห็นเขาทานกันอะเราไม่เคยทานไง คือถามว่าหัวหมูอะไรพวกนี้เราเคยทานไหมเคยทานแต่ไอสไตล์แบบเนี้ยที่จุ่มลงไปเนี่ยแล้วไม้ละบาทเดียวเนี่ยเราไม่เคยทานไง เราจึงได้ มาชิมในวันนี้และชิมวันนี้นะยังไงก็ เดี๋ยวเราไปชมวิธีการขายของแม่ค้ากันต่อนะ เดี๋ยววันนี้ Peneak_Channel ชิมให้ดูแค่นี้แหละเดี๋ยว
ชมน้องสองคนนี้มันกำลังอร่อยเลย
โอ้ยเอางี้ว่า
สัมภาษณ์
เดี๋ยวก่อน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 สงสัยอะเรากินต้องนานเราเพิ่งได้20ไม้ทำไมน้องมาไม่เดียวน้องกินเป็นกองแล้วอะ
อันนี้เขากินประจำครับ
อันนี้เจ้าถิ่นมะอยู่ที่นี่เหรอกินประจำปะแล้วเอาแผนกล้องไปนู้นก่อน กินประจำปะกินประจำนะแล้วก็มีทุกวันเสาร์ใช่ไหมจะเขินทำไมไม่ต้องเขินไม่ต้องเขินเดี๋ยวไปดูพี่เดี๋ยวไปดูในกล้องพี่เอ้ยในช่องพี่นะไอ้น้องน่ารักนะเนี่ยน่ารักนะเนี่ยเห็นไหมเจ้าถิ่นน่ารักนะเดี๋ยวดูนะว่าน้องกินอะไรกัน แต่น้องอ่ะกินเร็วมากอ่ะคือกินอะดูแป๊บเดียวมาแป๊บเดียวมานั่งหลังเราเองนะกินไปต้องกี่ไม้แล้วน่ะ
ให้น้องกิน10ไม้แล้ว
น้อง
เดี๋ยวจ่ายตังค์ให้เอาไหม
น้องพี่ควรจะจ่ายให้เหรอ
ให้เขากินทีเดียว10ไม้
น้องทำได้เปล่ากินทีเดียว10ไม้อะทำได้เปล่าเฮ้ยน้องทำได้เว้ยเฮ้ยน้องทำได้ น้องหยิบทีเดียว10ไม้แล้วน้องจิ้มกินเลยทำได้ไหม
เลี้ยงไหมอะเลี้ยงเขาไหม
พี่บอยบอกว่าเดี๋ยวออกตังค์ให้พี่บอกว่ากินได้ทีละ10ไม้เดี๋ยวออกตังค์ให้
10ไม้ลูก
10ไม้ทีเดียว
ไม่กินได้ลูกเขาออกตังค์ให้กินเลย
หยิบไป10ไม้นี่นี่นี่มาดูน้องน้องน้องรับคำท้า
สองคนพร้อมกันเลย
คนละ10ไม้นะพี่จ่ายตังค์ให้แล้วทีเดียวนะทีเดียวนะได้ดูวันนี้เราเจอเจ้าถิ่นนะเราเจอเจ้าถิ่นเจ้าถิ่นเดี๋ยวให้พี่ประหลักไปดูตรงนู้นเลยนี่นี่ดูเราท้าน้องนะว่าน้องเป็นเจ้าถิ่น
นะคะเรามาท้าสาวสวยถ้ากิน10ไม้
ทีเดียว
สองคนทีเดียวจะเลี้ยงนะคะ
จ่ายให้
เลยจ่ายให้
ต้องคำเดียวนะน้องต้องคำเดียวนะ
คนละ10ไม้เหรอ
คนละ10ไม้คำเดียวนี่
จัดไปเลยลูกสาว
ไม่มีแล้ว
ต้องเลี้ยงทั้งโต๊ะสิ
เลี้ยงทั้งโต๊ะเนี่ยทั้งโต๊ะเลยเหรอ
เลี้ยงทั้งโต๊ะสาวๆเลยเนาะลูกเนาะ
โอ้ยไอเลยเรา
อันนั้นครบแล้วใช่ไหมครับคนนั้นครบแล้วใช่ไหม
ครบยังครบ10ไม้ยัง
ครบ10ยังครบ
ต้องกินคำเดียวนะ
เดี๋ยวพร้อมกันนะพร้อมกันเดี๋ยวพร้อมกันพร้อมกัน
จิ้มกันไปนั่งลงไปนั่งลงไปนี่เราดูน้องนะดูพี่อยากรู้ไงว่าน้องกินไว้เปล่าคำเดียวอ่ะเพราะพี่กินไปแล้วไง
ค่อยๆดึงไม้ออกก็ได้ลูก
ค่อยๆก้าวเข้าไปออก
ค่อยๆดึง
จะยอมอย่าแพ้พี่ไม่ได้นะพี่เจ้าพี่คนที่อื่นนะ
1 2 3
อ้าวไม่หลุด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
10ไม้จัดไปน้องอย่าให้เสียหน้าคนสั่งค่า เอา ไปนะพ่อค้า20 ไม้เมื่อกี้นี้จ่ายตังค์ครับ พี่ปันป่วนนะพี่ปันป่วนเลี้ยงนะวันนี้
สรุปว่า แฟนได้ดูไหมเนี่ย
อันนี้ใส่ถุงให้หน่อยนะใส่กล่อง
หนูใส่ไหมพี่ยัง
อ่ะ
ขอบคุณน้องนะ
ก็อันนี้ขอบคุณน้องสองด้วยนะที่ร่วมออกกล้องกับพี่ในวันนี้นะวันนี้ฝากช่อง Peneak_Channel ไว้ด้วยนะอย่าลืมไปดูคลิปตัวเองล่ะนะครับ นี่ เป็นเอก Channel ครับนี่แล้วก็มี หั่นแบบนี้นะ หั่นแบบนี้หั่น แบบนี้แล้วก็เสียบไม้อ๋อ หั่นนี้แล้วเสียบไม้นะครับเสียบไม้แล้วก็เนี่ยคือไม้ละบาท ที่ผมกินเมื่อกี้ผมกินไปแล้ว20นะ มันก็จะมีทั้ง หูหมู หัวหมู ลิ้นนะปอดอะไรเนี่ยมีขั้วหัวใจอะไรเนี่ยมีหลายอย่างเลยนะครับก็เอาไปหั่นเสียบไม้ แล้วก็จะมียำอันนั้นเดี๋ยวเรายังไม่ได้ไปจ่ายตังค์เลยนะครับอันนี้ของผมเดี๋ยวผมจ่ายตังค์อันนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะเป็นหม้อแบบนี้เลยที่ แบบนี้แล้วก็ให้ลูกค้านั่งล้อมลายโต๊ะล้อมรอบลายโต๊ะนะครับ ให้ล้อมโต๊ะไปโต๊ะแบบนี้แล้วนั่งเนี่ยมีเก้าอี้นั่งแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมเก็บก่อนนี่ผมเมื่อกี้ผมลองกินดูแล้วนะก็โอเคนะครับก็ เป็นสไตล์ครับครั้งแรกในชีวิตที่ได้กินแบบนี้นะได้กินแบบนี้ครั้งแรกในชีวิตนะครับวันนี้เป็น Channel ขอขอบคุณนะทุกการติดตามทุกการรับชมนะวันนี้เรามาเที่ยวสังขละบุรีนะมาเดินถนนคนเดินสังขละบุรีนะมากับพี่ๆหลายๆช่องเลยนะทั้งพี่ปักหลักชาแนลนะครับชีเน่ชาแนลพี่พีพีฟู้ดสตอรี่นะครับในแล้ววันนี้ผมนะครับเป็นเอก Channel นะครับก็ขอตัวกลับก่อนนะครับขอบคุณนะครับทุกการติดตามทุกการรับชมขอบคุณนะครับกับร้าน ครอบครัวนะครับสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะชื่อร้านอะไรไม่รู้เนี่ยครอบครัว ร้านครอบครัวสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะก็จะมีหมูจิ้มจุ่มพม่าไม้ละ1 บาทหมูรวมใส่จานชุดละ50 ถึง 100 บาทยำพม่าหมูรวมจานละ50นะยำสปาเกตตี้พม่าใส่หมูจานละ50นะครับผักสดจานละ10 บาทน้ำอัดลมแก้วละ20นะมีหลายแบบเลยนะครับมีหลายแบบเลยอันนี้ มีหลายแบบเลยนะครับแล้วก็ลูกค้าจะนั่งกินกันแบบนี้นะนี่จะมีลูกค้านั่งกินกันแบบนี้ตามโต๊ะนะครับเราอยู่ที่ถนนคนเดินสังขละบุรีตอนนี้ ตลาดใกล้วายแล้วนะครับเพราะว่านี่ก็หลายทุ่มแล้วนะ หลายทุ่มแล้วนี่ตลาดก็ใกล้วายแล้วนะครับ ตลาดนี้เปิดถึงประมาณ4 ทุ่มนะประมาณ4 ทุ่ม โอเควันนี้เป็นเอก Channel ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมนะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เป็นเอก Channel ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมนะวันนี้เป็นเอก Channel ขอขอบคุณก่อนนะครับกลับก่อนนะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นเอก Channel ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราให้พ่อค้าฝากร้านนะสุดท้ายนี้ให้พ่อค้าฝากร้านพ่อค้าขายอยู่ถนนคนเดินวันเสาร์ที่ตรงนี้แล้ววันธรรมดาขายที่ไหนนะ
วันธรรมดาเนี่ยที่หน้าธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ
ขายอยู่หน้าธนาคารไทยพาณิชย์ก็มานั่งโต๊ะกินตรงนี้ได้เลย
ค่ะ
ทุกวัน
ทุกวัน
กี่โมงถึงกี่โมง
ค่ะประมาณบ่าย 2ค่ะ
บ่าย 2 โมงถึงกี่โมง
ค่ะประมาณ 4 ทุ่มค่ะ
บ่าย 2 โมงถึง 4 ทุ่มบาทหน้าธนาคารไทยพาณิชย์ทุกวันนะเจอพบกับร้านครอบครัวสวัสดีลูกค้าทุกท่านด้วยนะร้านนี้นะครับขอบคุณนะครับอย่าลืมนะครับติดตามขอบคุณอย่าลืมอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าร้านนี้ด้วยนะครับที่สังขละบุรีนะครับจังหวัดกาญจนบุรีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ